เซเลนสกี้เนี่ยเคยวิพากษ์วิจารณ์โมดีไว้ค่อนข้างแรงนะครับตอนที่เขาไปกอดกับปูตินเนี่ยแบบว่าโอ้โหไม่เชื่อเลยว่าประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยจะไป กอดกับ <laughs> ปูติน ซึ่งเขาก็ ก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าเขาจะพูดถึงปูตินอย่างไรสำหรับเซเลนสกี้นะครับอาจารย์มองบทบาทของอินเดียในช่วงนี้เนี่ยยังไงบ้างครับกับการไปเยือนยูเครนของทางนเรนทราโมดีนะครับ
ถ้าคุณดูการจัดอันดับนะฮะของประเทศที่เขาประชาธิปไตย เราจะเห็นว่าอินเดียลดลำดับลงไปหลายสิบลำดับแล้วครับเพราะฉะนั้นการที่จะกอดกับทางด้านรัสเซียก็อย่าไปแปลกใจครับ เพราะว่าตอนนี้อินเดียก็ถูกมองว่าเป็น illiberal democracy อย่างดีนะฮะอย่างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังดีก็ยังมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่เยอะแยะนะครับ ทีนี้ไอ้ที่คนก็ที่เราบอกว่าวันนี้ที่บอกเราว่าบทบาทอินเดียในเรื่องของ
อืม
การเจรจาอันนี้ที่พูดไปนะฮะจริงๆไม่ใช่หรอกครับอินเดียนะครับยังไม่สามารถทำอะไรได้หรอกครับนะครับแล้วก็จีนก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไปตีตนไปก่อนไข้ว่าโอ้ยอินเดียจะมีบทบาทไม่เลยครับที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าคืออย่างนี้ครับว่าขณะนี้ยังไม่มีใครที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ยได้นะครับเพียงแต่ว่าเป็นการปูทางในอนาคตถ้าจะมีใครไกล่เกลี่ยสักคนหนึ่ง
อืม อืม
ถ้าไม่อินเดียก็อาจจะเป็นเรื่องของสีจิ้นผิงจีนนะครับแต่เพราะว่าที่เราตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้เพราะว่าง่ายมากเลยครับว่าทั้งสองฝ่าย นะครับแม้ว่าจะมีข่าวกันว่าเฮ้ยจะมีพยายามเจรจาแต่การที่จะเจรจาเนี่ยลำบากมากเพราะด้านแรกเลยนะครับถามว่าณเจรจาณตอนนี้ ทางด้านรัสเซียนั้นได้ที่ดินเนื้อที่ไป 18% ของยูเครน นะครับหมายถึงนับตั้งแต่เริ่มสงครามนะครับ ถามว่าทางด้านของเซเลนสกี้ยอมไหมครับเจรจาโดยเสียเนื้อที่อันนี้ไป ในขณะที่เขาเองก็ได้รับความช่วยเหลือและเริ่มที่จะมีการใช้อาวุธนะครับของทางด้านของนาโต้ และก็มีการโจมตีนะครับเรียกว่ายังไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของรัสเซียหลังสงครามโลกใครจะเชื่อครับมีประเทศบุกเข้าไปยึดดินแดนนะครับกว่าพันตารางกิโลเมตรซึ่งอันนี้เท่ากับเป็นการลูบคมทางด้านของรัสเซียอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเรื่องการเจรจาตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับยังครับและยิ่งมีการเลือกตั้งในอเมริกาซึ่งตอนนี้โอกาสที่ทรัมป์จะได้ก็รู้สึกจะลดลงไปแล้วเพราะว่าดูแต่พวกนี้เราอย่าเพิ่งไป ตัดสินใจเพราะว่ายังเหลือเวลาตั้งหลายสิบวันนะครับการดีเบตจะเป็นไงบ้างแต่ก่อนหน้านี้เราเห็นนะโลกมันเปลี่ยนแปลงเมื่อประมาณเดือนกว่า2 เดือนทรัมป์เนี่ยโอ้โหได้แน่นอน 100% แล้วพอตอนนี้มาทรัมป์ชักหน้าซีดแล้วครับนะครับคะแนนถูกทางด้านกว่าลาความไม่แน่นอนต่างๆเหล่านี้ยังเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามต่อแต่ที่อยากจะมาคุยวันนี้
อืม
ก็คือว่าทางด้านเซเลนสกี้เนี่ย ผมใช้คำว่ามีการฝ่าไฟแดง ฝ่าไฟแดงทั้งของรัสเซียและของอเมริกา
ครับ
นะครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเราดูให้ดีนะครับ คุณวาลินอย่างนี้ดีกว่า ถามว่าเป้าหมายของนาโต้กับทางด้านของ อเมริกาที่ช่วยเหลือทางด้านของ เซเลนสกี้หรือทางยูเครนคุณคิดว่าเป้าหมายคืออะไร นะผิดถูกไม่เป็นไรเรามาวิเคราะห์กัน
อืม จริงๆแล้ว เป้าหมายของนาจริงๆแล้วยูเครนควรจะเป็นเหมือน DMZ ไม่ใช่เหรอครับเท่าที่เขาตกลงกันไว้อะฮะ
ครับ
เป็นเหมือน demilitarized zone ป่ะฮะคือ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้รัสเซียไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ ครับคำถามอาจารย์ถามคุณคิดว่านาโต้กับอเมริกาต้องการช่วยเหลือยูเครนเพื่อให้ชนะรัสเซียเปล่า เอางี้ดีกว่า
เพื่อขายอาวุธมั้งครับ <laughs> แล้ว
นะไม่ใช่แน่นอน
เออ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ามันเห็นชัดๆและในยูเครนไม่มีทางชนะรัสเซีย
ครับ ใช่สิครับ
รัสเซียใหญ่โตนะครับปรมาณูก็มีเยอะ
แล้วยูเครนก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยแล้วจะแล้วยังไงครับอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่นาโต้หรืออเมริกาช่วยยูเครนตัดประเด็นปัญหาไปไม่ใช่ช่วยให้ชนะรัสเซีย แต่ช่วยให้ป้องกันตัวเองได้จากรัสเซียครับ
อืม
อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้เราจะเห็นได้ว่า
อืม
ลักษณะการช่วยนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า ดูทีละตอนทีละตอนตอนแรกก็รู้สึกว่าสู้ไม่ได้ก็ให้นะครับถึงกับมีการเบิ้ลกันว่าให้อะไรว่าหมวกกันน็อกจำได้ไหมของเยอรมันนะฮะแต่พอสู้กันได้บ่อยก็เริ่มให้อะไรดีขึ้นแต่สังเกตดูให้ในลักษณะก็เรียก
อือฮึ
defensive เป็นการป้องกันตัวเพราะฉะนั้นทางด้านนาโต้กับทางด้านอเมริกาที่เขาต้องการทำอยู่ก็คือว่าหนึ่ง จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดเป็นการรบระหว่างนาโต้หรืออเมริกาต่อรัสเซีย เพราะนั่นหมายถึงว่าอาจจะนำไปสู่สงครามที่ไม่พึงปรารถนานะอย่างที่คนพูดกันว่าสงครามโลกอะไรทำนองนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนาโต้กับอเมริกานะครับไม่ต้องการอยู่ตรงนั้นรัสเซียเองก็ไม่ต้องการไปถึงขนาดนั้นแน่นอน
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นจึงให้ความช่วยเหลือในลักษณะป้องกันตัวเองจากทางด้านของรัสเซียป้องกันตัวเองได้เนื้อที่เท่าไหร่โอเคอันนี้ตรงนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้ก็คือว่า ทางด้านของอะไรครับ ก็คือพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดเขาเรียก escalation เกิดการขยายตัวจนกลายมาเป็นสงครามระหว่างทางด้านของรัสเซียกับนาโต้หรืออเมริกา เพราะฉะนั้นภายใต้สมมติฐานนั้นเนี่ยนะครับเราเรียกว่าตอนนี้นะครับทางด้านของรัสเซียก็มีเขาเรียก asymmetry asymmetry คือตอนแรกคือเขาคิดว่าเขาได้เปรียบเยอะแยะมากนึกว่า10 วันจบไปแล้วแต่ว่าจริงๆปรากฏว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นตอนนี้ก็ลบมา2
อืม
ปีกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับรัสเซียก็มีการนะครับใช้กลยุทธ์นะครับในการบุกยึดและระยะหลังก็ใช้กลยุทธ์นะที่เรียกว่า ได้เรียนรู้จากการที่บุกเข้าไปแล้วนะครับเจอปัญหาต้องล่าถอยตอนนี้ก็เก่งขึ้นแล้วก็ใช้ความได้เปรียบนะพยายามยึดพื้นที่ทีละนิดทีละนิดโดยเฉพาะในทางตอนตะวันออกลูฮันกับดอนเน็ตไอตัวลูฮันเนี่ยเขาได้ไปแล้วก็เหลือดอนเน็ตที่ใกล้ๆที่จะเข้ามาใกล้มากที่สุดที่จะครบแล้วนะครับทางด้านของยูเครนก็ใช้อีกวิธีหนึ่งซึ่งไม่มีใครกล้าทำมาก่อนเลยบุกเข้าไปยึดในดินแดน
อืม อืม
คุส
อืม
นะครับกับอีกแห่งหนึ่งนะฮะของรัสเซียยึดไปได้อันนี้ถือว่าเป็นการลูบคมนะฮะทางด้านของรัสเซียพอสมควรเลย ทีนี้อันนี้แหละครับ สิ่งที่ทางด้านของ รัสเซียนะครับเรียกว่าไฟแดงเราจะเห็นนะฮะว่ารัสเซียมีการขู่นะฮะเช่นอะไรครับ บอกว่าถ้าหากคุณเลิดเลยไปเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของสงครามนิวเคลียร์นะครับมีการลดเรื่องของการใช้นิวเคลียร์ลงในช่วงหลังจากที่เกิดสงครามเนี่ยลดการใช้ลงไงครับ คือก่อนหน้านี้เขาจะใช้นิวเคลียร์ในกรณีที่เกิดมีภัยคุกคามต่อเรื่องของอธิปไตยหรือของรัสเซียนะครับหรือว่าท่านนั้นแต่เขาลดลงไปบอกว่าถ้าเกิดการรบด้วย conventional war ก็คือว่าเป็นการรบโดยใช้อาวุธธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดรัสเซียมีความรู้สึกถูกเพลี่ยงพล้ำ นั่นแหละครับเปิดโอกาสให้รัสเซียใช้อาวุธปรมาณูได้เลยเพราะตอนนั้นจำได้ไหมครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางด้านของยูเครนเริ่มลุกขึ้นมาแล้วตอนนั้นก็เหมือนการขู่นำนองว่าเฮ้ยรัสเซียจะใช้ปรมาณูนะครับ
อืม
tactical ปรมาณูคือการลดตัวนี้ลงแล้วยังมีการมาตั้งฐานบางส่วนอยู่ที่เบลารุสนะครับเบลารุสนะที่มันตั้งฐานได้เพราะว่าเป็นพันธมิตรของรัสเซียที่เขาเรียกว่า Collective Security Treaty Organization มาตรา 4 มันก็มาตรา 5 ของอะไรครับของนาโต้นั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้คือไฟแดงของเขาที่พูดนะคุณอย่ามาเล่นหนักกับผมนะไฟแดงผมอาจจะเรียกว่าเล่นงานนาโต้หมายถึงทำสงครามขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทางด้านนี้คือขู่จะใช้นิวเคลียร์สองมีการขู่ในทำนองว่าถ้าคุณใช้อาวุธนะครับอย่างเช่นวิสัยไกลยืนไกลนะครับหรือใช้เครื่องบินพวกนี้ถือว่าไฟแดงทั้งนั้นปรากฏว่าตอนแรกๆ ทางด้านให้การความช่วยเหลือของ อเมริกาก็จะกำกับเพราะกลัวว่ามันฝ่าไฟแดงแต่ตอนหลัง เริ่มที่จะอะไรครับกล้าขึ้นเช่นอะไรครับก็เริ่มที่จะเรียกว่าให้อาวุธที่เรียกว่ามีสมรรถภาพ นะครับอาวุธอันนี้คืออะไรครับของ ทางด้านของ อเมริกาให้ฮีมา
อืม
นะครับฮีมานี่ก็มีสมรรถภาพเยอะมากสองทางฝรั่งเศสให้สเกล SCALP ของอเมริกาของ อังกฤษให้ Storm Shadow นะครับเพื่อที่จะบอกอเมริกาบอกว่าเฮ้ยนะครับคุณจะต้องพยายามให้ความช่วยเหลือเรื่องอาทักนี่สำคัญมากอาทักนี่ย่อมาจากถ้าจำไม่ผิด Army Tactical Rocket System นะครับยาวมาก เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นไฟแดงของเขาและห้ามใช้อะไรครับใช้เครื่องบินเพราะฉะนั้นมีการขอ F-16 นะครับมานานแล้วแต่ไม่ได้แต่สังเกตดูสิครับทางด้านของยูเครนเริ่มใช้วิธีทีละนิดทีละนิดนะครับฝ่าไฟแดงนะครับฝ่าไฟแดงของรัสเซียเช่นอะไรครับเริ่มขออาวุธนะครับได้สเกลไปแล้ว Storm Shadow ไปแล้ว ได้อาทักแล้ว ได้ F-16 แล้วนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมเรียกฝ่าไฟแดง
อือหือ
ในขณะเดียวกันครับไฟแดงของอเมริกาคืออะไรครับ หนึ่งคุณห้ามที่จะใช้อาวุธของเขา เข้าไปในดินแดนของรัสเซีย
ครับ
อันนี้ชัดเลยนะครับแต่ปรากฏว่ายูเครนใช้ครับ ใช้ยังไงครับนะครับมีการใช้อาวุธตอนแรกก็ใช้อาวุธของเขาในแง่ไหนครับเป็นอาวุธพวกโดรนที่เขาสร้างกันมาเข้าไปยิงในดินแดนของรัสเซีย เสร็จแล้วนะครับก็มีการใช้อาวุธนะครับ ของอเมริกาส่วนหนึ่งซึ่งนะทางด้านอเมริกากับด้านนี้ยอมฝ่าไฟแดงคืออนุญาตให้ใช้อาวุธแต่ไม่ใช่อาทักนะครับยิงเข้าไปในบริเวณที่ทางด้านรัสเซียฐานทหารที่ยิงเข้ามาแต่ไม่ใช่ยิงเข้าไปแต่ดินแดนรัสเซียนะครับอันนี้ห้ามยิงเข้าไปตอบโต้เฉพาะป้องกันตัวไอ้ตรงฐานแต่ยังห้ามแต่ตลอดอันนี้เห็นได้ยังครับว่าทางด้านของอะไรครับทางด้านของเริ่มฝ่าไฟแดงของอเมริกาแล้วนะครับห้ามก็เหมือนกับ อิสราเอลฝ่าไฟแดงของอเมริกาเหมือนกันเขาดูตัวอย่าง
อืม
อันที่สองเขาบอกว่าคุณอย่าบุกเข้าไปในดินแดนของทางด้านของรัสเซียนะฮะตอนนี้เขาก็ฝ่าไฟแดงอันใหญ่เลยบุกเข้าไปคุสคุมตอนนี้ประมาณ1,000 กว่าตารางกิโลเมตร อันนี้ก็เท่ากับฝ่าไฟแดงแต่สิ่งที่ทางด้านอเมริกากับทางด้านนี้และตอนนี้เมื่อวานนี้เราเห็นว่ารัสเซียเนี่ยตอบโต้ด้วยความโมโหมากเลยส่งนะเข้ามาทำลาย10
อืม
กว่าเมืองทำลายพวกเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรโจมตีว่าให้คุณทำแบบนี้ฉันก็ต้องตอบโต้ด้วยความรุนแรงเพราะฉะนั้นพูดง่ายทางด้านของ เซเลนสกี้ก็ต้องการบอกเฮ้ยถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องยอมให้ผมเนี่ยยอมใช้ อะไรครับอาวุธของคุณเนี่ยเข้าไปโจมตีเพราะฉะนั้นผมมีแต่ป้องกันตัวอย่างเดียวก็ยิงเข้ามาได้ผมยิงไม่ได้ นะครับแต่อเมริกากับทางด้านของฝรั่งเศสแล้วยังไม่ยอมครับขณะนี้นะครับอนุญาตเพียงแต่ว่าไปยิงในฐานแต่ยังเรื่องอาทักเนี่ยซึ่งเป็นตัวใหญ่มากอเมริกาไม่ยอมให้ยิงเข้าไปข้างในเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่าสงครามอันนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าทางด้านรัสเซียเองก็พยายามขู่แต่เขาจริงๆก็ไม่นะฮะไม่อยากที่จะทำให้ลามปามไปทางด้านนาโต้ก็เกรงนะครับก็ไม่อยากที่ทำแต่ไปไปมาสถานการณ์เพราะฉะนั้นทางด้านอเมริกากับทางด้านนาโต้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทางด้านยูเครนตอนนี้อยากจะดึงอเมริกา กับทางนาโต้เข้าไปทำสงคราม คือคิดว่าตัวเองนะไม่ใช่ป้องกันตัวเท่านั้นเองพยายามดึงเข้าไปทำให้เกิดมีโอกาสเกิดสงครามมหาปลัยได้เลยเพราะฉะนั้นทางนาโต้กับทางด้านนั้นนี่พยายามป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ไปถึงจุดนั้นนะครับขณะนี้มีการฝ่าไฟแดงแล้วก็มันตื่นเต้นมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นแต่ว่าในกลุ่มนาโต้ก็มีหลายประเทศนะฮะที่มีความคิดว่านาโต้น่าจะต้องทำอะไรบางอย่างช่วยเหลือกลุ่มเหล่านี้
อืม
ก็รู้สึกว่ามีภัยคุกคามจากรัสเซียอย่างเช่นกลุ่มที่เคยถูกยึดไปแล้วลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียหรือโปแลนด์เราเห็นว่ากลุ่มนาโต้นะก็จะมีความแตกต่างกันไปทางด้านของ เยอรมัน ยิ่งจะป้องกันตัวอย่างหนักเลยเพราะเยอรมันไม่ต้องการที่จะให้เกิดความนั่นนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธดีๆที่เขาขอมาบางอย่างเนี่ยเยอรมันไม่ยอมให้นะครับแต่ว่าก็อนุญาตให้ใช้ลีโอพาร์ดอันนั้นเก่งที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะกล่าวได้ว่า
อืม
ภายใต้อันเนี้ยไอ้สิ่งที่น่าตื่นเต้นในอนาคตก็คือการฝ่าไฟแดงนั้นนะครับนะจะนำไปสู่เรื่องของการขยายตัวมากมายขนาดไหนถึงสงครามหรือเปล่าแต่สิ่งที่จะพอบอกได้ก็คือว่านะครับตอนนี้ทางด้านปูตินไม่เหมือนก่อนหน้านี้
อืม
สิ่งที่ทางนาโต้ก็มีการวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าปูตินหลังพิงฝา ในกรณีนั้นอันตรายแล้วแต่ปูตินตอนนี้ไม่ได้หลังพิงฝาตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาชนะเพียงแต่ชนะมากหรือชนะน้อยเพราะตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าอาจจะใช้ปู่บ้างอะไรมากแต่ว่าก็เสียหน้าไปที่ถูกยึดนะครับในดินแดนที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่ายๆว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะที่เข้มข้นติดตามแต่ยังไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะยังไปถึงสงครามมหาปลัยเนี่ยเรายังไปไม่ถึงหรอกครับแต่ก็เป็นสิ่งน่าติดตามตื่นเต้น
อืม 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 อืม
ทีนี้ ภายใต้แบบเนี้ยทำไมเราถึงมาคุยเรื่องของบทบาทของอินเดีย
อินเดียอืม
แหละเข้ามามีบทบาทได้ยังไงเนี่ย ถามว่าแบบนี้
ครับ
นะครับ เอาง่ายๆเลย การสู้กันระหว่างรัสเซียกับยูเครน ปีนี้ไม่จบแล้วครับเพราะอะไรครับต่างฝ่ายต่างอยากจะรู้ว่าตกลงในอเมริกาใครชนะ
<laughs>
ใช่ไหมครับ นะครับและถ้าเราเป็นยูเครนหรือรัสเซีย เราต่างฝ่ายต่างรู้แค่ไหนหัวเด็ดตีนขาดแนวโน้มในอนาคตที่จะมาช่วยยูเครน นะครับอย่างเต็มที่โอเคครับแต่ให้เต็มที่จริงๆปาไปปีที่3ปีที่4ปีที่5ถ้าหากว่าไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงขนาดไหนถามว่าประชาชนคนทั่วไปนะครับหรือว่านักการเมืองจะมีความรู้สึกนะครับแน่นอนทางด้านของนาโต้ยุโรปเนี่ยเขาก็วางแผนไว้ระยะยาวเลยเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดว่ารัสเซียชนะยูเครนภัยคุกคามของเขาเนี่ยเป็นลักษณะระยะกลางระยะยาวเขาหัวเด็ดตีนขาดต้องพยายามป้องกันตรงนี้แน่นอนช่วยในระยะยาวแต่ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าอีกด้านหนึ่งเขาก็อยากให้เรื่องมันสามารถคลี่คลายได้เพราะฉะนั้นมองจากนักวิเคราะห์ แต่ทั้งสองประเทศยูเครนไม่มีวันชนะรัสเซีย อย่างเก่งที่สุดก็คือไอ้ที่เสียไป 18% จะได้กลับมาสัก 2 หรือ 3% หรือ 4% ไหม
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องของอะไรครับไอ้ตัว ไครเมีย
อืม
โอกาสที่จะได้เนี่ยน้อยมากเพราะมันเป็น signature เป็นตัวสำคัญของรัสเซียทีนี้รัสเซียมีพลังอำนาจก็จริงแต่สังเกตดูไอ้ช่วงที่
อืม
ตอนที่ยูเครนขาดแคลนเนี่ยรัสเซียบุกได้นิดเดียวเท่านั้นเองยิ่งตอนนี้อาวุธต่างๆก็มาแล้วเพราะพูดง่ายๆ
อืม
ทั้งสองฝ่ายลึกๆนะมองว่าเกมนี้มันจบลงโดยที่ไม่มีใครชนะเด็ดขาด
ครับ
ตรงนี้แหละครับ ทางด้านยูเครน ต้องมองหาคนที่จะมาเป็นตรงกลางครับ เพราะเขารู้นะครับว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะคงต้องเจรจาแต่ใจเจรจาบนเนื้อที่ว่าตกลงได้เท่าไหร่ตอนนี้ขอให้ได้มากที่สุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เริ่มคุยกับทางด้านอินเดีย นะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้และอินเดียตอนนี้ก็ทำท่าจะ
อืม
ก็ซาวก็โอเคไป ก่อน แล้วก่อนซื้อเขียนก่อนครับ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียขึ้นมาเพราะฉะนั้นบทบาทของ จีนในอนาคตก็มีไม่น้อยแต่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะครับหรือหลังเลือกตั้งไปแล้วแล้วรบกันไปถึงพักหนึ่งพูดง่ายต่างฝ่ายต่างไม่ไปแค่เท่าไหร่ตอนนั้นนะครับที่ผมว่าแรงกดดันในของนาโต้เลยคงจะต้องการที่จะหาทางลงให้กับทั้งสองฝ่ายซึ่งในที่นี้บทบาทของอินเดียกับจีนจะเข้ามาในตอนนั้นครับ
อืม อืมครับ
เชิญครับคุณวรินทร์ครับ
ครับครับแต่อินเดียกับรัสเซียเนี่ยคือ มี การพึ่งพาซึ่งกันและกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับแล้วยูเครนจะไว้ใจอินเดียในการแสดงบทบาทนี้ได้เหรือครับอาจารย์
ไม่เป็นไรครับเช่นเดียวกับทางด้านนี้คือเวลาที่เขาเล่นบทบาทในอินเดียนะครับเขาเล่นบทบาทนี้เขาก็เล่นบทบาทเป็นทำไมเขาถึงมา พบกับอยู่ทางด้านเซเลนสกี้นะครับ ก็มีความรู้สึกนะครับว่าอะไรครับว่าให้ถ้าพบอันนี้แล้วก็ต้องตรงนี้อันที่สองถ้าคุณทำเป็นบทบาทของ negotiator ในกรณีนี้คุณจะ bias ไม่ได้ bias ที่นี้ไม่ได้หมายความว่า ไม่ bias แต่จะมี bias ในระดับหนึ่งที่ผมว่า bias ในระดับหนึ่งคืออะไรครับยกตัวอย่างข้อเสนอของจีนส่วนหนึ่งนั้นที่เขาเสนอไว้บอกว่าเฮ้ย จบ แล้วก็มีการเจรจายุติหยุดรบอันนี้ก็มองว่า bias เพราะจบลงท่ามกลางเนื้อที่ที่ทางด้านรัสเซียเอาออกไป เห็นไหมครับอันนี้ก็ถือว่าจีน bias ครับเพราะฉะนั้นเขาบอกเฮ้ยไม่ยอมฟังแต่สังเกตดูเซเลนสกี้นะครับก็ไปคบกับจีนพบต่างๆ ถามว่ามาถึงจุดหนึ่งสิ่งที่ทางจีนคิดนะครับก็ตั้งแต่แรกก็ผมรู้แล้วมันตรงเนี้ยมันไปไม่ได้พอไปไม่ได้ตอนนี้แหละครับมันจะหาทางลงยังไงต้องมาพึ่งพาจีนเพราะฉะนั้นบทบาทของจีนกับรัสเซียแม้ว่าฟังดูแล้ว bias ในแรกๆและจริงๆก็ bias ในลักษณะหนึ่งก็คือว่าแต่เขาเองก็ไม่อยากให้มีการรบต่อไปเพราะการรบต่อไปเนี่ยประเทศทุกประเทศตัว global south ก็มีปัญหาเขาอยากให้หยุดหยุดปั๊บใครชนะไม่ว่าหรอกครับแต่ขอให้หยุดแต่แน่นอนถ้าคุณเป็น negotiator คุณจะต้องทำในลักษณะที่แม้ว่าจีน bias ในลักษณะหนึ่งแต่ bias นั้นนะครับ ต้องอยู่ในลักษณะขอบเขตเพราะมิฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นปีที่แล้วกับปีนี้ แล้วบอกว่าเฮ้ยจบลงตรงเนื้อที่ที่รัสเซียได้ 18% ตัวนี้ bias ตรงนี้เหมือนกับที่เขาบอกทรัมป์อ่ะจริงๆทรัมป์ต้องการช่วยรัสเซียนะครับแต่ถ้าสมมติว่านำไปสักพักหนึ่งถึงปีหน้าสถานการณ์อยู่ที่ตรงนี้หรือบุกเข้า19ทางด้านยูเครนยังไม่ชนะต่อไปถ้าลบไปไม่ว่าจะเสียมากมายเท่าไหร่ทางด้านรัสเซียก็มีความรู้สึกลบต่อไปก็มีโอ้โหเรื่องของอะไรครับเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้ ทางด้านเศรษฐกิจตรงนั้นนะครับที่จะทำให้สิ่งที่รัสเซียเริ่มเป็นที่ยอมรับได้เพราะฉะนั้นในกรณียังไม่เกิดครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสถานการณ์ข้ามไปปีหน้าแล้วดูที่ว่าสถานการณ์การรบนะครับจะนะเอียงไปทางด้านไหนนะครับขณะนี้ทางด้านยูเครนพยายามที่จะชดเชยทางด้านตะวันออกนะครับด้วยไอ้ตัวนี้คนก็ตั้งข้อสงสัยคุณจะคิดว่าทำได้หรือเนื้อที่ พันกว่าเนี่ยนะครับยึดได้แล้วจะรักษาได้นานขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ยังเป็นและถามว่าที่คุณยึดไปเนี่ยไปกระทบกับทางตะวันออกหรือเปล่าเพราะคุณจะต้องเอาทหารส่วนหนึ่งและหวังว่าทหารของรัสเซียเนี่ยจะมีการย้ายจริงครับแต่รัสเซียก็ยังรักษาฐานตะวันออกและขยายฐานได้เพราะฉะนั้นนี้ก็ยังไม่รู้ว่ายุทธศาสตร์ที่พยายามที่จะตอบโต้นี้เป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางด้านยูเครนนะครับก็รู้ว่าจะมีแรงกดดันเพราะยูเครนตอนนี้ทำไงมามีการไปที่อะไรครับเจนีวา
ครับ
จำได้ไหมประชุม
อืม
peace อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางด้านจีนก็ไม่ไปเพราะว่ามันมีรัสเซียตรงนั้นเพราะนี่เป็นการปูทาง
ครับ
เพราะว่ารู้ว่าแรงกดดันจากทั่วโลกจะมาถึงจุดนั้นนะฮะจะต้องพยายามที่จะเรียกว่าอะไรครับรักษาอย่างน้อยที่สุดก็ leverage ของตัวเองขึ้นมาได้
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะกล่าวได้ว่า เรื่องของอินเดียเราก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้คงจะตัดสินได้ด้วยเรื่องของการรบนะว่าใครจะ
ครับ
leverage ได้มากเท่าไหร่จนกระทั่งถึงปีหน้านะครับตอนนั้นนะสถานการณ์ก็จะคงถ้ายังยืดเยื้อต่อไปแล้วไม่ได้มากมายเท่าไหร่แรงกดดันที่จะให้บุกให้ประเทศที่3เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือจีนเนี่ยตอนนั้นคงจะมีมากขึ้นครับ
ครับอาจารย์พูดถึงอเมริกาว่าตอนนี้ทั้งอินเดียทั้งจีนก็รอดูผลการเลือกตั้งของอเมริกาอยู่ใช่ไหมครับแล้วทรัมป์เองที่ให้สัมภาษณ์กับทางอีลอนมัสก์วันก่อนเนี่ยก็ ดูคุ้นเคยกับเซเลนสกี้ด้วยนะครับแต่ก็ยังบอกว่าถ้าเกิดเขาขึ้นมาเนี่ยยังไง คือถ้าป่านนี้ยังเป็นเขาอยู่เนี่ยข้อที่หนึ่งสงครามยูเครนจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เขามั่นใจขนาดนั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิด
ครับ
พูดถึงตอนนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าจะเป็นทรัมป์หรือเป็นแฮร์ริสครับที่จะชนะการเลือกตั้ง
ตอนนี้นะถ้าเราดูแฮร์ริสเนี่ยนำทรัมป์ไปไม่ว่าเป็น nationwide หรือ swing state swing state เนี่ยมีชนะ นะ5-6แห่งยกเป็นจอร์เจียที่ยังแพ้อยู่แต่ว่าพวกนี้เราต้องฟังหูไว้หูเพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีกหลายสิบวันเลยและยังมีเรื่องของดีเบตอยากจะดูดีเบตว่าไอ้ทางด้านของทรัมป์กับอะไรเป็นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็และอย่าลืมว่าไอ้ที่เป็นโพลอยู่มันเป็น margin of error นะห่างกัน 3% 4% เพราะฉะนั้นถ้าดูนี้ ทางด้านของอะไรครับกามาราได้เปรียบแต่เราก็ต้องรอดูต่อไปเพราะยังมีเรื่องที่จะต้องมาตัดสินโดยเฉพาะเรื่องดีเบตจะเป็นยังไงขึ้นมาบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าทรัมป์จะมาหรือ ถึงจะมา ในกรณีทรัมป์เนี่ยนะครับเขาไม่ใช่อยู่ดีๆเหมือนบอกเฮ้ยเขาจะเล่นงานทางด้านยูเครนถ้าคุณนะเป็นประธานาธิบดี เวลาที่คุณตัดสินนะคุณทำในฐานะประธานาธิบดีไม่ได้สมัยของทรัมป์นะครับและคุณอย่าลืมว่าทางด้านของอะไรครับทางด้านของ คองเกรส เรียกว่าเสียงส่วนใหญ่เลยสนับสนุนทางด้านยูเครนนั้นไม่ได้ให้เงินหรอกครับแต่แน่นอนมีบางพวกที่ไม่สนับสนุนเพราะเขารู้ว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดว่ายูเครนแพ้ในกรณีบทบาทของรัสเซียจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีถึงนะมีกับบางคนขัดแย้งเพราะสิ่งที่ทรัมป์ทำนั้นนะครับที่วันเดียวนะทรัมป์ก็คงจะคิดแบบนี้ก็คิดในใจ รบกันยังไงยูเครนก็ไม่ชนะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ต้องหาทางลง พอทางลงปั๊บเนี่ยนะครับทางลงอันนี้ก็จะเหมือนกับว่าจะบีบทางด้านรัสเซียด้วยบอกว่าตกลงตรงนี้ นะครับหยุดรบ นะหยุดรบแล้วบอกรัสเซียถ้าคุณไม่หยุดผมจะช่วยทางด้านยูเครน
อืม
เห็นไหมครับอันที่สองแต่ถ้า ยูเครนไม่ยอมผมก็จะไม่ช่วยคุณละ นะครับในกรณีเพื่อให้หยุดแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวครับ หยุดเพื่ออะไรครับสิ่งที่ทรัมป์จะทำต่อเขาไม่ใช่อยู่ดีปล่อยให้ยูเครนสิ่งที่เขาทำต่อการันตีได้เขาเป็นนักเจรจาชั้นเซียนจะต้องมีการเจรจาให้หลักประกันกับยูเครน นะครับในการที่เขาจะเสียเนื้อที่ต่างๆเหล่านี้หลักประกันอันหนึ่งก็คือว่ายูเครนยังเข้านาโต้ไม่ได้แน่นอนนะครับนาโต้ยังไม่ได้รับขึ้นมาตรงนี้แน่นอนครับให้อยู่ในลักษณะว่าโอเคมีโอกาสจะรับแต่ไม่รับแต่ต้องมีหลักประกันอย่างหนึ่งหลักประกันตัวนี้ให้มันมีผลเหมือนกับปี 1994 แต่ตอนถูกเที่ยวที่3ประเทศคืออเมริกาอังกฤษและรัสเซียให้หลักประกันอธิปไตยกับยูเครนโดยแลกกับยูเครนต้องคืนเลยครับปรมาณูแต่ตอนนั้นทางด้านรัสเซียก็มีเบี้ยวตรงนี้แต่สิ่งที่เขาต้องการเพื่อเป็นหลักประกันกับยูเครนว่าเฮ้ยผมนะฮะให้จบไม่ใช่หมายความว่าจะปล่อยคุณนอกจากนั้นผมเชื่อว่าทรัมป์ยังต้องเรียกร้องจากรัสเซียเรื่องของการเจรจาทางด้านของอะไรครับเรื่องของยุติเรื่องของการแข่งขันทางด้านนิวเคลียร์หรือเรื่องต่างๆเขาไม่ใช่อยู่ดีๆนะคนที่เป็นนักเจรจาต่อรองชั้นเซียน ไม่ใช่ง่ายอย่างนะครับเพราะต้องดู ต่อให้คนแบบนี้ไม่ใช่ เมื่อเขามาเป็นประธานาธิบดีเขาไม่เป็นทรัมป์เขาเป็นประธานาธิบดีที่มีผู้เกี่ยวข้องมีที่ปรึกษามีต่างๆเหล่านั้นนะแต่ถ้าทางด้านของ กามาลามาก็คงจะเหมือนกับไบเดนแต่อย่าลืมว่าไบเดนก็ไม่ได้ช่วยเหลือทางด้านของยูเครนอย่างเต็มที่นะครับเหมือนกับบอกทางด้านอิสราเอลว่าคุณอย่าเล่นหนักในกรณีเหมือนกันเขาทำทุกอย่างต้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ escalate สังเกตดูเตือนทุกเรื่องเลยห้ามใช้อาทรัคของผมโจมตีในดินแดนของรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นกามาลาก็เช่นเดียวกันครับมาถึงจุดหนึ่งถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะไม่ว่าคุณเป็นกามาลามองแล้วการรบเนี่ยมันไม่จบตอนนั้นแหละครับบทบาทของอินเดียบทบาทของทางด้านของจีนจะมีมากขึ้นโอกาสที่จะเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงเพราะเรียก negative sum game ระหว่างทางด้านเซเลนสกี้ตอนนั้นถึงอาจจะต้องยอมแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งมันไปไม่ได้ไกลไปกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นขณะนั้นคงยังไม่ถึงขณะนี้จึงต้องรอดูสถานการณ์ว่ารัสเซียจะเล่นงานได้หนักขนาดไหนยูเครนจะป้องกันตัวนะครับรักษา leverage ได้ขนาดไหนเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อเท่านั้นเองครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีนะครับคุณวารินครับ
สวัสดีครับ